มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี คณะวิศวกรรมศาสตร์ ภาควิชาวิศวกรรมไฟฟ้า วันนี้จะมาให้ความรู้เรื่อง Freeze Dry เทคโนโลยีทางเลือกในการถนอมอาหารที่คงคุณภาพไว้ได้ดีที่สุด Freeze Dry หรือการทำแห้งแบบแช่เยือกแข็ง เป็นการทำให้น้ำในเซลล์ถูกดึงออกมาในสภาวะอุณหภูมิต่ำกว่าจุดเยือกแข็ง โดยมีการใช้ความดันเข้ามาช่วยในสภาวะที่น้ำแข็งในเซลล์ระเหยกลายเป็นไอ โดยไม่ผ่านสถานะของเหลว เราเรียกกระบวนการนี้ว่าการระเหิด ซึ่งทำเพื่อกำจัดน้ำหรือความชื้นในอาหารออกจนเกือบหมด เพื่อเป็นการยืดอายุการเก็บรักษาอาหารไว้ให้ได้นานขึ้น โดยยังคงคุณค่าทางโภชนาการของอาหารไว้ และเมื่อนำอาหารนั้นมาแช่หรือผสมน้ำ อาหารก็จะคืนตัว และได้ลักษณะเนื้อสัมผัสเหมือนเดิม ขั้นตอนในการทำ Freeze Dry 1. การแช่เยือกแข็ง 2. การทำแห้งขั้นปฐมภูมิ 3. การทำแห้งขั้นทุติยภูมิ การแช่เยือกแข็งเป็นกระบวนการลดอุณหภูมิของผลิตภัณฑ์ให้ต่ำกว่าจุดเยือกแข็งอย่างรวดเร็ว เพื่อทำให้น้ำที่อยู่ในเซลล์เกิดเป็นผลึกน้ำแข็งขนาดเล็ก ซึ่งการแช่เยือกแข็งที่นิยมกันเป็นแบบการใช้ลมเย็น และการแช่เยือกแข็งแบบไครโอเจนิกส์หรือเป็นการจุ่มผลิตภัณฑ์ลงในของเหลวที่เย็นจัด การทำแห้งขั้นปฐมภูมิเป็นการลดปริมาณน้ำในผลิตภัณฑ์ด้วยการระเหิดผลึกน้ำแข็งในเซลล์ให้กลายเป็นไอด้วยการลดความดันบรรยากาศโดยรอบให้ต่ำลงในระดับของสุญญากาศ การทำแห้งขั้นทุติยภูมิ คือหลังจากผลึกน้ำแข็งระเหิดออกไปหมดแล้วในขั้นปฐมภูมิ แต่ก็ยังมีความชื้นหลงเหลืออยู่ในผลิตภัณฑ์ ซึ่งจำเป็นต้องทำให้แห้งโดยการเพิ่มอุณหภูมิให้สูงขึ้น เพื่อดึงเอาความชื้นที่ตกค้างอยู่ออกไปให้เหลืออยู่ในระดับที่ปลอดภัยกับการเก็บรักษา จากขั้นตอนที่กล่าวไปข้างต้น จะสามารถแสดงแผนภาพระยะการเปลี่ยนแปลงของการทำ Freeze Dry ได้ดังต่อไปนี้โดยในแผนภาพจะเห็นได้ว่าเส้นกราฟสีแดงคืออุณหภูมิภายในเครื่อง Freeze Dry เส้นกราฟสีน้ำเงินคืออุณหภูมิของผลิตภัณฑ์ และเส้นกราฟสีเขียวคือแรงดันอากาศภายในตัวของเครื่อง Freeze Dry และจากแผนภาพจะเห็นได้ว่าช่วง 1 ชั่วโมงแรกอุณหภูมิภายในตัวเครื่องจะถูกดึงให้ลดต่ำลงจาก 20 องศา มาเป็นลบ 40 องศา ซึ่งช่วงนี้จะเป็นขั้นตอนของการแช่เยือกแข็ง และหลังจากนั้นอุณหภูมิจะค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งเป็นช่วงของขั้นตอนการทำแห้งขั้นปฐมภูมินั่นเองค่ะ จนกระทั่งชั่วโมงที่ 21-30 อุณหภูมิภายในตัวเครื่องจะสูงขึ้นมาก เพื่อเป็นการทำแห้งขั้นทุติยภูมิให้ผลิตภัณฑ์ ในขณะที่กราฟสีเขียวจะเห็นได้ว่าแรงดันอากาศภายในตัวเครื่องจะต่ำมากจนเรียกได้ว่าอยู่ในสภาวะสุญญากาศ ซึ่งผลิตภัณฑ์ภายในตู้ Freeze Dry นั้นจะมีการเปลี่ยนแปลง 2 กรณีคือ 1. ผลิตภัณฑ์จะเกิดการขยายตัว และ 2. ผลิตภัณฑ์จะเกิดการหดตัว โดยกราฟเส้นสีเขียวจะแสดงถึงการหดตัวของผลิตภัณฑ์ภายในเครื่อง Freeze Dry และกระบวนการทั้งหมดที่อธิบายมานั้นทำให้เกิดแผนภาพดังต่อไปนี้ค่ะ โดยจะอยู่ในส่วนของกระบวนการที่เรียกว่า Sublimation ของแผนภาพที่ขึ้นอยู่ในตอนนี้ค่ะ การคืนสภาพผลิตภัณฑ์จะทำได้โดยการเติมน้ำลงไปในผลิตภัณฑ์ ซึ่งน้ำจะเข้าไปแทนที่ช่องว่างภายในเซลล์ทำให้อาหารคืนรูปจนเกือบใกล้เคียงกับอาหารปกติค่ะ ข้อดีของ Freeze Dry 1. ยืดอายุการเก็บรักษาอาหารให้นานขึ้น ซึ่งหากเก็บรักษาอย่างเหมาะสม จะสามารถยืดอายุอาหารได้นานถึง 20 ปีเลยทีเดียว 2. ผลิตภัณฑ์มีน้ำหนักเบา ทำให้ขนส่งได้ง่าย 3. คุณค่าทางโภชนาการทางอาหารยังคงอยู่มากถึง 90% ค่ะ